Are you hungry? Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
อ่าสวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำเอ่อการสุ่มหาชาลส์อีก ห้าหมื่น เพชรนะคะ เออ นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ในส่วนของพิมพ์ตัดคุกกี้ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนะคะ อันนี้เนาะ คือจุดประสงค์ของอ่าคลิปนี้นะคะ คือ ดิฉันจะเอา mileage อะ ไปแลก สุ่มสมบัติเพื่อที่จะเอาอ่าสมบัติคัมภีร์อะให้ขึ้นเป็นเวล สิบสอง ให้ได้สักทีนะคะ ซึ่งตอนนี้ขาดอีกแค่ สี่ ชิ้นเนาะ ก็คือ ในคลิปนี้นะคะก็จะสุ่ม หาชาวเพื่อเอา mileage มาแลก บัตรสุ่มสมบัติ เพื่อที่จะหา อ่าคัมภีร์ให้ขึ้นเวล สิบสอง นะคะอันนี้คือจุดประสงค์นะ อ่าอันดับแรกคือ เดี๋ยวเราจะใช้พิมพ์ตัดธรรมดาก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ เริ่มเลย นะคะ มันต้องเริ่มละ มันต้องเริ่มละ โอเคเกลือ อ่า ก็ได้ไมเลดมาก็ไม่เป็นไร
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะบัดควย
สุ่มต่อค่ะ โอเค
เมื่อคืนเราสะบัดควยกันสนุกมากเลยนะคะ
ตาหวาน โอเค ตาหวาน โอเค นะคะ เริ่มเลยอ่ะได้กี่ตัว ได้ตัวหนึ่งอ่ะ ข้ามเลยตัวอะไร อ่ะ ได้ปุยฝ้ายมา อืม อ๋อ ฉันได้ครีมฮอตเต็ดครบแล้วเหรอ เดี๋ยวค่อยไปนี่ละกัน โอเค ตาหวานนะคะ เดี๋ยวสุ่มเนี้ยร้อยก่อน แล้วก็เดี๋ยวฉันขอไปเอาไมเลดแรกในส่วนของสุ่มสมบัติเนาะ ได้หนึ่ง เอิมโอเค ได้สปาร์กิ้งมา
แลดูเริ่มตื่นเต้นขึ้นแล้วนะคะ
กดต่อ จะหวานไหม อันนี้จะหวานไหม จะหวานไหม อ่า ไม่หวาน ไม่หวาน กดต่อ อ่า ไม่หวาน จบ โห แต่ได้แลเต็มเลยอ่ะ ดีนะ เพราะว่าได้ไมเลดเยอะ อ่ะ กดต่อค่ะ ขอเถอะ ขอหวานเถอะ ขอลองนะ อ่ะ ไม่หวาน อ่ะ จบ อ่ะ กดต่อ นี่คือ สิ่งที่ฉันต้องการนะคะ ก็คือไมเลดเยอะๆ อย่างน้อยก็ขอแบบอีพวกแรแรอะไรเงี้ยเยอะๆ แต่ถ้าจะดีนะ ขอเป็น epic เลย เนี่ยคือมันไม่หวานสักทีนะ คืออะไรก่อน อ่ะ เกลือเกินละ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวเราเอาไมเลดไปแลก สุ่มสมบัตินะคะ จะหวานไหม เออ หวานแล้ว ได้กี่ตัว ขอสิบตัวได้ปะ อืม ได้แค่ตัวเดียว อีดอกกูเกลือตั้งนาน อุ๊ย <laughs> ได้นางฟ้าทะเลอีกแล้วค่ะ โอเค คลิปที่แล้วนะคะ ดิฉันก็ได้นางฟ้าทะเลเนาะ เออ แล้วก็ได้ดาร์กโกโก้ด้วย อ่า คลิปนี้ก็ได้นางฟ้าทะเลอีกแล้ว เออ ก็คือชีจะกลับมาใน meta ไหมอะหรือไง หรือว่าฉันสามารถเล่นได้อยู่ในคอมแบบที่มันเจาะจง ตาหวานอีกแล้วนะคะ ขอจิบน้ำก่อนตื่นเต้นอะได้หนึ่ง ได้สมุนไพรมา โอเค คือฉันกดข้ามเพราะว่ามันจะได้รวดเร็ว โอเค เกลือ นะคะ อะซูม เอาหวานไหม นางฟ้าทะเลมาเก่งมากอะงง อ่ะ ตอนนี้ดิฉันขอใช้ Mileage นะคะ ในการสุ่มหาสมบัติต่อเนาะ ก็อ่ะแลแลกมาให้หมดเลยนะ แล้วก็อ่ะสุ่มค่ะ อุ๊ย อีดอกขาดอีกชิ้นเดียว อุ๊ย มันได้เยอะมาก อ้าว หรือว่าจะจบแล้ว แต่ว่าฉันต้องไอ้นี่นะ เดี๋ยวฉันต้องสุ่มชาวอีก อีกแค่อันเดียวอีดอก อ่ะถือว่า คือฉันได้ในสิ่งที่ฉันต้องการนะ คืออันนี้ฉันบรรลุนะ ในคลิปนี้ฉันว่าถือว่าไม่ไม่เกลือนะ อ่า ยังไม่ได้ยังไม่โผล่มา
ฟันสวย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราสุ่มชาวกันต่อนะคะ เพื่อที่จะหา mileage เนาะ อีกห้าหมื่นค่ะ อ่ะเริ่ม อีกห้าหมื่น เกลือไหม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  อ่ะเกลือ ได้เศษ Black Pearl แล้วก็นางฟ้า เอ้ยราชินีน้ำแข็ง อ่ะสุ่ม อ่ะเกลือ อยากเกลือเยอะได้ไหมอีดอก คือเออ ตาหวานบ้าง ขอหวานบ้าง ได้อะไร อ่ะได้หนึ่งตัวฉัน skip นะ โอเค ได้ชาลส์นะคะ โอเค ดีมาก ดีมาก ตอนนี้ชาลส์ของดิฉันสามดาวนะ เออ มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่หลังจากจบคลิปนี้นะคะ จากสามดาวจะไปเท่าไหร่เนาะ เกลือไหมเนี่ย ไม่รู้นะ โอเค เกลือ อ่า ใช้ห้าหมื่นพอนะ ใช้ห้าหมื่นพอ อ่ะ เกลือ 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 เกลือเกิน อันนี้หวานไหมอ่ะ โอ้ยเกลือว่ะอีดอก จะห้าดาวได้ไหมเนี่ยคือมันเกลือเกินนะ โอเคมาหวานละ คือถ้าหวานทีนึงอ่ะมันต้องห้ามหลุด rate อ่ะไม่งั้นมันไม่ถึงห้าดาวแน่นอนอ่ะ จริงๆเนี่ยคือมันได้แค่ตัวเดียวอ่ะ อ่า อุ้ย นี่ไงหลุด rate อ่ะ ไม่ได้ ไม่น่าจะถึง แต่ว่าฉันก็หวังว่าขอให้มันได้ชาวเยอะๆแล้วกันหลังจากเนี้ย คืออยากเกลือเยอะได้ไหมอ่ะขอร้อง อยากเกลือเยอะได้ไหม เอางี้แล้วกันนะฉันว่าฉันใช้แค่สี่หมื่นพอละฉันรู้สึกว่ามันเกลือเกินไปว่ะ ฉันใช้เพชรแค่สี่หมื่นพอละ เดี๋ยวพอมันถึงหกหมื่นปุ๊บฉันหยุดละ ดีไหมวะเดี๋ยวขอไปดูก่อน เดี๋ยวขอไปดูก่อน เนี่ยคือมันเกลือเกินอ่ะ นี่ดอกคือมันเกลือเกินนะ เมื่อไหร่มันไอเนี่ย สงสัยเออคัมภีร์มันเอาไปหมดแล้วมั้งคัมภีร์มันดูดดวงกูไปหมดแล้วอะ ยังไงอะ เนี่ยอันนี้คือได้ไหมอะ เนี่ยมันชอบหลุดอะ หลุดเลยอีกละฉันได้มะม่วงมา อีกรอบหนึ่งอ่ะอีกรอบหนึ่ง มันจะหวานไหมอะโอเคหวานหวาน อย่าหลุดเยอะ ฉันบอกเลยนะว่าไม่ถึงห้าดาว คือใช้แสนเพชรอะไม่ถึงห้าดาวนะ คือถ้าแสนเพชรแล้วถึงห้าดาวถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะโชคดีนะ ในในช่วงเนี้ยเพราะว่าคุกกี้ epic อะมันค่อนข้างที่จะมีเยอะ แล้วถ้า เราไม่ค่อยจะหลุด rate เลยอะในในขณะที่คุกกี้ epic มันเต็มไปหมดอะไรเงี้ยเออก็ถือว่าค่อนข้างจะดวงดี เพราะว่า นั่นแหละหลายๆคนนะเขาใช้กันเป็นแสนเป็นแสนห้าอะไรเงี้ยยังไม่ถึงห้าห้าดาวเลยด้วยซ้ำอ่ะอันนี้จะได้อะไรอ่ะเนี่ยบ้าอันนี้ฉันหลุดเลยอีกละ ได้ปลาหมึกมา เอางี้เดี๋ยวฉันจะพอก่อนในการสุ่มของชาลส์เนาะ อ่าพอก่อน แล้วก็ฉันขอแลกอันนี้มาร้อยหนึ่งแลกแค่ร้อยหนึ่งพอฉันว่าน่าจะได้นะร้อยหนึ่งอ่ะ น่าจะได้แล้วนะร้อยหนึ่งสมบัติเวลสิบสอง คัมภีร์อ่ะ นี่ไงได้แล้ว ฉันว่าฉันบรรลุแล้วนะเพราะว่าตอนนี้คือ <laughs> มันก็นี่แล้วไง เออแต่เดี๋ยวขอไปดูชาลส์ก่อนว่าได้กี่ดาว น่าจะได้สี่ดาวเกือบขึ้นห้าดาว อ๋อไม่เกือบขึ้นด้วย ไม่เกือบขึ้นด้วย คือฉันต้องหาอีกเออห้าตัว ถึงจะขึ้นห้าดาวได้ ซึ่งยากมากเลยนะห้าตัว เพราะว่ามันชอบหลุด rate ไง เออ ตั้งห้าตัวแหละแล้วเพชรฉันเหลือแค่หกหมื่นอ่ะ ฉันกะว่าฉันจะไม่ทำ ฉันจะไม่เอามาสุ่มละ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเก็บเพชรเอาไว้ใช้ทำอย่างอื่นบ้างเนาะ อืม จะมาสุ่มหมดเดี๋ยวมันจะรู้สึกเสียดายไง แต่ถือว่า ฉันบรรลุนะ นี่ ในที่สุดสมบัติของฉันก็ขึ้นเวลสิบสองแล้ว คือฉันอยู่ rank master อะแต่ฉันสมบัติไม่ขึ้นสิบสองคือน้อยหน้าเขามากเลยอะแต่ในที่สุดก็ขึ้นแล้วนะคะเวลสิบสองประสบความอยู่ อืม ถือว่าก็ได้อะเออ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการแบบสุ่มสั้นๆเนาะ ต่างๆก็ อ่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ก็เดี๋ยวขอไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปแล้วค่ะ บาย